ประกันตัวเองพี่ประกันตนมาตราสี่สิบใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปกติขับวินที่ไหนพี่
สวัสดีชัย
สิริชัยเป็นยังไงบ้างครับอาชีพนี้
ก็พอ อยู่ได้กินได้
ครับ
ครับผมพอใช้จ่าย
แล้ว ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ในเรื่องของการที่พี่เข้ามาประกันตัวเองในมาตราสี่สิบนะคิดว่าตรงนี้เราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลบ้าง แล้วก็ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดอุบัติเหตุแล้ว
คิดว่าประกันตรงนี้ช่วยเราได้เยอะไหมฮะ
ครับผมช่วยได้เยอะ
ในการ ก็ลูกค้าก็ขึ้นตลอดนี่เสี่ยงไหมฮะการใช้รถ
ครับเสี่ยงเสี่ยง
บนท้องถนน
เสี่ยง
ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ของประกันสุขภาพในมาตรา สี่สิบที่เราได้
ครับ ครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับคนอื่นก่อนนะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ ผู้ ที่ประกันตนในมาตรา สี่สิบ อีกคนหนึ่งครับ นี่ก็เป็นรถแท็กซี่ครับจากเมื่อสักครู่นี้เป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างครับ ครับพี่สวัสดีครับรถพี่คันไหนเอ่ย
อันนี้ครับ
คันนี้ขับมานานยังครับ
ขับมานานแล้วครับ
ครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเป็นยังไงครับพี่อยู่บนท้องถนน
ครับผม ก็ ก็บนถนนก็ลำบากครับ แต่มีคนไปแนะนำว่าให้มาทำประกันสังคมเพราะอาชีพไม่แน่นอนก็บอกเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยอ่าก็เลยตกลงกันชวนพวกมา
อ๋อชวนพวกมาเยอะไหมครับวันนี้
ก็ประมาณ สามสิบครับ
ก็คือในเครือข่ายที่ขับรถแท็กซี่ด้วยกัน
ครับ ครับตุ๊กๆด้วยกันเนี่ยครับครับผม
ตุ๊กๆนะครับคิดว่าตรงนี้ได้ประโยชน์อะไรครับพี่
เนี่ย ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับเผื่อไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยมาเขาแนะนำว่ามันจะดีก็เลยชวนกันมานะครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตรงนี้ถ้าเกิดเราประสบอุบัติเหตุจากการขับรถเนี่ยคิดว่าค่าใช้จ่ายน่าจะเยอะกว่า
ครับผมคิดว่าถ้าเรา ไม่มีเงินมีทองก็อาศัยพึ่งพาได้ครับ
อืม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับ
ครับผม
ผู้ขับแท็กซี่หรือตุ๊กๆนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับภายในบริเวณงานครับว่า หลักการสมัครในมาตรา สี่สิบ นั้นมีอะไรครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเข้าไปในงานนะครับก็ยังมีกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่นะครับอยู่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยสักนิดนึงครับว่าใน การประกันตนนั้นเขาได้ประโยชน์อะไรครับ สวัสดีครับพี่ ขับแท็กซี่
ครับผม
ขับมานานยังครับพี่
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีเป็นยังไงบ้างครับชีวิตชีวิตบนท้องถนน
ครับผม ก็ มันก็ สำหรับแท็กซี่มันก็ได้ไปเรื่อยๆ
ฮะ
เออเพราะว่า มันช่วงดีหรือไม่ดีมันก็อย่างเงี้ยถ้าสำหรับแท็กซี่คำว่ารวยไม่มีแต่ว่าเลี้ยงครอบครัวได้ไหมได้
ครับแล้ววันนี้เราเข้ามาร่วมโครงการประกันมาตรา สี่สิบ
ครับผม
คิดว่าเราได้อะไร
ก็ได้ก็คืออย่างน้อยเราก็ยังได้มีสิทธิ์รักษาพยาบาลพอครบหกสิบเขาคืนทุนให้เรา หกสิบตรงนั้นเราก็น่าจะได้เงินตรงนั้นคืนมาหน่อยเราก็ยังมีอย่างน้อยเราก็ยังได้กิน
ครับ
เออไม่ว่าจะมากจะน้อยเราก็คงต้องได้
ครับผม
เออ เราก็เห็นว่ารัฐบาลยื่นข้อเสนอที่ดีให้เราเราเออเราก็น่าจะน้อมรับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วอย่างของคุณพี่ล่ะครับมาประกันตัวเองนานยังครับ
ประกันตัวเองเออก็ผมเริ่มประกันนี่ครับผมก็จะมาเข้าโครงการนี่นะฮะ
อ๋อ คิดว่าได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ฮะ
คิดว่าได้ประโยชน์คืออาชีพผมอาชีพขับรถเป็นอาชีพอิสระ
ครับ ครับ
มันไม่มีหลักประกันนะครับแต่ที่ทางรัฐบาลได้ยื่นโครงการนี้มา เออผมก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้เห็นความสำคัญแก่อาชีพอิสระของอย่างพวกพวกเราเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณพี่มากครับครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานครับในเรื่องของการกระบวนการในการสมัครประกันตนในมาตรา สี่สิบ ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินพามาภายในบริเวณในงานครับก็จะเห็นว่ามีป้าย อาชีพขับแท็กซี่ในมาตรา สี่สิบ นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผอ.นะครับว่าในเรื่องของการสมัครในมาตรา สี่สิบ นั้นกระบวนการเป็นอย่างไรครับ ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ
นิดนึงครับพอดีถ้าเกิดว่ามีผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเขาเข้ามาภายในงาน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมาสมัครประกันตนในมาตรา สี่สิบ เขาต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เขาเตรียมแค่บัตรประจำตัวประชาชนมานะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องรู้เงื่อนไขเบื้องต้นของเรานิดนึงว่าผู้ที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ จะต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ แล้วก็ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสามสามเก้า ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาสมัครในงานเราได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของใบสมัครเนี่ยเราเตรียมพร้อมในงานอยู่แล้ว เพียงท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เงินค่าสมัครอีกเพียง หนึ่งร้อย บาท ก็จะสามารถสมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกับเราได้วันนี้เลย แล้วก็จะได้สมุดผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ วันนี้ไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากผู้ประกันตนที่จะเข้ามาสมัครแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนอยากรู้สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับเนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้างจากตรงนี้
ค่ะค่ะ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของทุกมาตราในวันนี้นะคะ เราจัดงานประกันสุขกับประกันสังคมเนี่ย เราให้บริการทุกมาตรา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสามสามเก้า หรือ สี่สิบ สามารถที่จะสอบถามสิทธิประโยชน์ หรือเงินบำเหน็จที่มีอยู่ในระบบของเราเนี่ยได้ในงานวันนี้เลยนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ เนี่ยมีทางเลือกจ่าย สอง ทางเลือก คือทางเลือกแรก หนึ่งร้อย บาทเนี่ยรัฐบาลช่วยอุดหนุน สามสิบ บาท ก็จะได้สิทธิประโยชน์ สาม กรณี กรณีเจ็บป่วย กรณีนอนเป็นคนไข้ในตั้งแต่ สอง วันขึ้นไปเราจะมีเงินทดแทนการขาดรายได้ให้วันละ สองร้อย บาท ปีหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ วัน กรณีทุพพลภาพรัฐดูแลไป สิบห้า ปี เราจ่ายเงินทดแทนให้เดือนละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็กรณีเสียชีวิตจะมีเงินค่าทำศพให้ สองหมื่น และที่สำคัญถ้าเผื่อว่าจ่ายในทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ผู้ประกันตนจ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาท เพราะรัฐบาลอุดหนุน ห้าสิบ บาท ก็จะมีเงินบำเหน็จให้เดือนละ ห้าสิบบาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าของงานในวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระก็สามารถเข้ามาภายในงานได้ครับ
ครับนั่นก็เป็นคุณปีชานะครับก็พยายามที่จะไปเก็บรายละเอียดของในงานนะครับซึ่งจริงๆแล้วปลีกย่อยยังมีเยอะ
ครับ อืม
นะครับว่าแต่ละข้อสิทธิประโยชน์เนี่ยมันก็จะต้องมีข้อห้ามมีในเรื่องของไปติดขัดอะไรบ้างต่างๆนะครับกรณีของ ห้ามไปซ้ำกับมาตราสามสิบสามห้ามไปซ้ำกับมาตราสามสิบเก้าด้วยคุณถ้าจะเข้าสี่สิบคุณต้องมาอยู่ในสองมาตรานั้น
ครับ อืม ครับเป็นผู้ประกอบ
นะฮะก็คือเป็น ผู้ประกันตนเองนะฮะ
ครับ อ่า แล้วก็ถ้าไปดูนะฮะ ข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับสำหรับคนที่มาเข้าในมาตรา สี่สิบ เนี่ยมาเป็นผู้ประกันตนนะครับ ท่านแรกคุณโดมทราบไหมฮะเป็นพระนะครับ
ครับ
เพิ่งสมัครไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เองนะฮะ
ครับ
คือพระธีรพันธ์คุณธีโรนะฮะ จากอุบลราชธานีนะฮะ แล้วก็
อืมฮะ
ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านที่หนึ่งล้านสองแสนเนี่ยนะครับ ก็คือคุณสมรักษ์วันนานะครับ
ครับ
สองท่านนี้นะครับ คนที่หนึ่งแล้วก็หนึ่งล้านสองแสนนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วย เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยประกันสังคมเขาก็มีการตั้งเป้าไว้นะฮะ โดยเฉพาะมาตรามาตรา สี่สิบ นะฮะ ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะประมาณเนี่ยฮะหนึ่งล้านสองแสนคนนี่ได้รับรางวัลอันนี้เป็นผู้โชคดีไป
ก็ที่จริงก็จริงๆเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีมาตราสามสิบสามกับมาตราสามสิบเก้ามาก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของสิทธิประโยชน์
ครับ อืม
นะครับให้กับคนที่ ไม่ได้ทำงานไม่ได้เป็นลูกจ้าง
เมื่อกี้มีทั้งพี่แท็กซี่พี่วินนะฮะ
อ่า
มี
ก็เป็นอาชีพอิสระเป็นอาชีพอิสระจะทำยังไงในเมื่อตนเองต้องการสิทธิประโยชน์ในการค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆโดยเฉพาะในยามแก่เฒ่าเนี่ย
ตุ๊กตุ๊กด้วยอืม ครับ อืม ครับ
นะครับจะทำยังไงงานงานก็ทำไม่ได้เนื่องจากว่าชราภาพแล้ว
อืม เดี๋ยวเกิดเจ็บป่วยไปนะฮะ
เจ็บป่วยไปเอาเงินจากไหนมาเพราะเงินที่เก็บอาชีพอิสระก็จะใช่ว่าได้เงินเป็นก้อน
อืม อืม
นะฮะก็ต้องหาทางนะฮะ
ครับ
ทางสำนักงานประกันสังคมอ่ะก็มีการเพิ่มนะครับพัฒนาสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นมาก็เป็นมาตราสี่สิบก็เริ่มเข้ามานะครับจนตอนนี้มีถึงล้านสองแสนคน
ครับ
อ่า
ทะลุเป้าไปแล้วนะฮะ
นะครับ ครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึง
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปมาตราสี่สิบนะครับเดี๋ยวผู้ฟังทางบ้านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าตนเองเนี่ยทำประกันสังคมจ่ายเงินให้กับบริษัท
อืม
ผ่านผ่านฝ่ายบุคคลพอมีอะไรเนี่ยก็ผ่านฝ่ายบุคคลอย่างเดียวเออมาตราสี่สิบรู้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ
ครับ อืมครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นลูกจ้างนะส่วนใหญ่ฮะคุณพัชราประพลกับผมเนี่ย
ครับ
ใช้มาตราสามสิบสามกันอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
ก็คือเอาเงินเนี่ยสมทบนะบริษัทก็หักจ่ายไปนะครับทางบริษัทก็จ่ายไปให้กับประกันสังคม
อืม ครับ
อันนี้เป็น เป็นลูกจ้างซึ่งเป็นประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะครับซึ่งจะต้องจ่ายเงินสมทบในอัตรา
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณจ่ายเงินเดือนแสนหนึ่ง
ครับ
หรือผมจ่ายเงินเดือน สองหมื่น นะฮะเขาคิดแค่เรทหมื่นห้า
อืม
หมื่นห้านะฮะนะครับ
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้สูงสุดละ
ครับ สูงสุดแล้ว
สูงสุดละนะครับและอัตราค่าจ้างต่ำสุดไม่เกิน
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทก็คือแปดสิบสาม
ครับ
บาทอันนี้ก็คือจะได้รับสิทธิ์นะฮะรับสิทธิ์เจ็ดอย่าง
อืม
เจ็ดอย่างอันนี้ค่อนข้างเยอะเลย
อืม เยอะมากนะ
นะฮะเจ็ดอย่างมีอะไรไหมฮะค่ารักษาพยาบาลแน่นอน
มี ครับอืม
อ่าเจ็บป่วยนี่
รักษาได้
นะฮะแจ้งไปแจ้งที่เราประกันสังคมโรงพยาบาลนี้กรณีที่เราไปอยู่ต่างจังหวัดเราป่วยเราใช้โรงพยาบาลกรณีฉุกเฉินเราใช้โรงพยาบาลต่างจังหวัดได้
ครับ อืมครับ
นะฮะเพราะว่าเขาตอนนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยเขาพูไปถึงกันแล้วและทางโรงพยาบาลเขาก็จะแจ้งโรงพยาบาลต้นสังกัดที่เราประกันตนอยู่อ่าอันนี้ได้นะ
ครับ
เออนะครับในเรื่องของเสียชีวิตอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม ครับ ได้อยู่แล้วนะ
นะฮะได้อยู่แล้วนะฮะก็มีอันนี้รายละเอียดปลีกย่อยเราจะไม่พูดกันนะครับเราจะเน้นในเรื่องของมาตราสี่สิบเรื่องคลอดบุตรแน่นอนนะครับคลอดบุตรเนี่ยก็
อ่า
คนที่จะคลอดเนี่ย ก็จะได้เงินนะครับแล้วก็ลูกที่เกิดมายังได้อีกนะ
ครับ
เออยังได้อีกรวมถึง ในเรื่องของช่วงระยะเวลาที่ ต้องดูแลบุตรเก้าสิบวันสามเดือนก็ยังมีจ่ายให้อีกนะนะฮะ
ครับ อืม
ทุพพลภาพอ่าอันนี้ได้สงเคราะห์บุตรนี่ไงที่ที่ผมพูดสงเคราะห์บุตรมาแล้ว
ครับ
นะครับชราภาพว่างงาน ว่างงานก็ได้นะ
ก็ได้
เออว่างงานก็ได้แต่วงเล็บนะเขามีวงเล็บนะคุณไล่ออกจากงานเขาไม่ให้นะ
ครับต้องไม่ถูกไล่ออกนะครับ
เออ ใช่
อ่าแต่ว่าอีกมาตราหนึ่งนะครับสามสิบเก้า
เออ ครับ
อันนี้หมายถึงลูกจ้างนี่แหละ แต่ว่ากรณีที่คุณเนี่ยพ้นจากการเป็นลูกจ้างไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะอยู่ในความคุ้มครองของประกันสังคม
ครับ
คืออยากจะอยู่ต่อแหละ แต่ว่าออกจากงานไปแล้ว
คือผมออกจากงานถือถูกเลย์ออฟออกได้เงินก้อนมาแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ยังหางานใหม่ไม่ได้
อ่า
เข้าสามเก้าประกันตนเอง
เข้าได้ แต่ว่าต้องสมัครภายใน หก เดือนนะ
หกเดือน
อืม ต้องตัดสินใจเลยแล้วก็ไปสมัครนะฮะ
ครับ ก็คือต้องส่ง ส่งเองทุกเดือนไม่ผ่านบริษัทละเพราะว่าตัวเองไม่ยังไม่มีงานทำ
ส่งเอง อืมไม่ผ่านบริษัท ครับ ต้องจ่ายเงินสมทบคนเดียวเลยนะฮะ
ครับ
สี่พันแปดร้อย บาท หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินสมทบเนี่ยคือ สี่ร้อยสาม